เดินทางมา ในทางธรรมนะคะก็ มาไกลพอสมควรนะคะสำหรับตัวเองนะคะ จากที่เมื่อก่อนนี่ไม่รู้อะไรเลย สมัยก่อนตอนที่พรได้อยู่ จังหวัดแพร่นะคะ ก็ตัวอัตตาตัวตนนี่ก็คือเป็นตัวเบ้งเลยค่ะ ก็ มีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งค่ะจะเล่าให้ฟัง คือเรื่องของ บอกให้เฮียโก้นะคะไปเปลี่ยน ก๊อกน้ำหน้าบ้านนะคะแล้วเขาไม่ยอมทำตาม แค่นี้ค่ะพร กินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดวนอยู่เนี่ยจนถึงเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ปลุกเขามาเคลียร์กันมาคุยกันให้รู้เรื่องให้เขายอมให้ได้ค่ะจนเขายอมค่ะ เนี่ยก็ มาทบทวนตัวเองค่ะจนถึง วันนี้ตอนนี้ค่ะพรก็ว่าโอ้ จากที่ได้อานิสงส์ของการฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมเรื่อยมาเนี่ยค่ะก็ทำให้ จิตใจ ได้ขัดเกลา ใน ตัวตนของตัวเองนะคะที่เป็นอัตตามานะ เป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะก็ทำให้ลดลงเบาลง แต่ตัวอัตตานี่ก็อย่าไปเชื่อนะคะเพราะว่าตัวเอง มันตอนนี้มันสงบได้แต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่ในเมื่อถ้าเจอภาษาแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พรได้อานิสงส์ด้วยค่ะที่ได้เข้ามาหาหมู่มิตรดีสหายดีนะคะในหมู่กลุ่มที่ดี พรก็ได้เข้าใจธรรมะมากขึ้น ในแสงอรุณเจ็ดนะคะ ก็ จากการที่ได้ปฏิบัติศีลแล้วก็ได้มีมิตรดีของเราเนี่ยค่ะ มิตรเนี่ยทำให้เราเจริญในหมู่กลุ่มที่ดีนะคะทำให้เราเจริญ สิ่งไหนที่เขา ติเตือน หรือว่าบอกกล่าวเราเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณเขา และตัวอย่างที่ดีหรือ ดีๆงามๆของเขาเนี่ยเราก็เอามาเป็นแบบอย่าง มาดูไว้เป็นตัวอย่างค่ะ ก็ มีหลายๆอย่างค่ะที่พรได้เห็นตัวเองว่าเจริญขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ทางครอบครัว ก็อยู่เย็นเป็นสุขค่ะไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรค่ะก็ ต้องขอบคุณพ่อบ้านด้วยค่ะที่ทำให้พรได้มีวันนี้ค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ